เมื่อวานนี้ค่ะมีเหตุที่สะพานมอเตอร์เวย์ที่อิตาลีถล่มลงมานะคะเหตุการณ์นี้ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตตอนนี้มีรายงานแล้ว
ค่ะ
สามสิบห้า รายค่ะ
Oddio! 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 Oddio santo! Porca puttana!
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะก็จะเป็นภาพหลายด้านเหมือนกันอันนี้เป็นภาพมุมสูงนะคะเราจะเห็นว่ามีเสาต่อหม้อที่เชื่อมคานด้านบนสุดของสะพานยกระดับมอเตอร์เวย์ค่ะเป็นสะพานที่เชื่อมต่อทางหลวงหมายเลขสาย เอ สิบ ชื่อว่าสะพานโมรันดีช่วงข้ามแม่น้ำโปซีวีล่าในเมืองเจนัวทางตะวันตกเฉียงเหนือของอิตาลีพังถล่มลงมาเป็นทางยาวประมาณ สองร้อย เมตรนะคะส่งผลให้รถยนต์หลายสิบคันที่อยู่บนสะพานนี้ร่วงลงมานะคะเป็นรถบรรทุกประมาณสามคันร่วงลงมาความสูงของสะพานอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรค่ะผู้ที่เห็นเหตุการณ์นี่ร้องตกใจกันเลยทีเดียวนะคะตอนเกิดเหตุเนี่ยสภาพอากาศก็แย่ด้วยค่ะมีทั้งเมฆฝนปกคลุมมีฟ้าผ่าลงมาเป็นระยะตอนนี้เจ้าหน้าที่ระบุตัวเลขผู้เสียชีวิตไว้อยู่ที่ สามสิบห้า รายแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกผู้บาดเจ็บอีกจำนวนมากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นของอิตาลีนะคะ โดยหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกว่า สองร้อย คนช่วยกันค้นหาผู้รอดชีวิตที่ติดอยู่ภายใต้ซากปรักหักพังเบื้องต้นมีรายงานพบผู้รอดชีวิตแล้ว สี่ คนค่ะขณะที่นายแองเจโล บอเรลลี่หัวหน้าสำนักงานป้องกันพลเรือนคาดว่าสาเหตุเกิดจากหนึ่งในหอรับน้ำหนักสะพานทรุดตัวและพังถล่มลงมา ด้านสื่อท้องถิ่นอย่าง Sky ที จี ยี่สิบสี่ ก็รายงานนะคะว่ามีคำสั่งอพยพประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่ใต้สะพานเนื่องจากมีความเสี่ยงว่าอาจเกิดการถล่มซ้ำอีก นายมัตติโอ ซาวินีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการภายในบอกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแสดงให้เห็นว่าประเทศต้องให้ความสำคัญเรื่องโครงสร้างพื้นฐานมากกว่านี้มากกว่าการที่จะจำกัดการใช้งบประมาณค่ะคำพูดนี้สะท้อนถึงนโยบายของอิตาลีที่มีการลดงบประมาณโครงสร้างพื้นฐานเหลือไม่ถึง หกพัน ล้านยูโรมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ สำหรับสะพานโมรันดีก่อสร้างขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบ และมีการปรับโครงสร้างใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และกำลังอยู่ระหว่างการเสริมความมั่นคงของรากฐานสะพานด้วยนะคะแต่ว่ามาเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดซะก่อนค่ะ